เรียนประธานสภาที่เคารพผมณธีภัสร์ กุลเศรษฐสิทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับหลังจากที่ร่างพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่ 61/1 ถูกนำไปให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาและรับ ฟังความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทุกหน่วยงานต่างก็มีความเห็นสอดคล้องกันว่า ยังไม่มีความจำเป็นที่จะเพิ่มบทบัญญัติให้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องจัดทำรายงานเสนอต่อรัฐสภาโดยตรงครับ ซึ่งผมเองได้อ่านเหตุผลของทั้งผู้เสนอร่างและความเห็นของหน่วยงานทั้งหมดแล้ว ซึ่งต่างก็มีความเห็นที่อยากจะให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนครับ แต่ท่านประธานครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเสถียรภาพทางการเงินของประเทศเช่นนี้ เราจำเป็นต้องชั่งดูว่าสิ่งไหนจะเกิดประโยชน์และสิ่งไหนจะก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะทำให้ประเทศสูญเสียประโยชน์มากกว่ากันครับ สำหรับในประเด็นเรื่องว่าถ้าหากธนาคารแห่งประเทศไทยได้มาชี้แจงแถลงรายงานเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจการเงินและแนวนโยบายในการดำเนินงานที่สภาจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประชาชนนั้นซึ่งผม ก็เห็นด้วยครับและเห็นว่ามันมีประโยชน์ แต่หากปัจจุบันนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการจัดทำรายงานสภาพเศรษฐกิจการเงิน รายการวิเคราะห์สภาพเศรษฐกิจแนวทางการดำเนินงานตลอดจนงบการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยเอง เผยแพร่ต่อสาธารณชนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยและสื่อโซเชียลให้ทราบโดยทั่วกันอยู่แล้ว และคณะกรรมการนโยบายการเงินก็มีรายงานผลการดำเนินงานต่อคณะรัฐมนตรีทุก6เดือนตามพรบธนาคารแห่งประเทศไทยมาตรา 61 รวมไปถึงการเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการของทั้งวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรครับ และหากจะถามว่าการเพิ่มช่องทางการรายงานที่สภาผู้แทนราษฎรอีกจะทำให้ประชาชนหรือตัวแทนของประชาชนเพิ่มช่องทางการรับรู้จะดีกว่าหรือไม่ แน่นอนครับมันดีแน่ ถ้าไม่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบอย่างอื่นต่อประเทศชาติซึ่งหนึ่งในนั้นที่ผมกังวลก็คือ การรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยต่อรัฐสภา อาจจะนำไปสู่ความกังวลของต่างชาติที่จะเกิดการแทรกแซงทางการเมืองในการดำเนินงานของธนาคารกลาง จนส่งผลกระทบกับเครดิตหรือความน่าเชื่อถือของประเทศไทย ท่านประธานครับ ผมยกตัวอย่างประเทศฮังการีโดยในปี 2554 ที่ธนาคารเริ่มมีการชี้แจงต่อรัฐสภาปีละ1ครั้ง ส่งผลให้ในปีเดียวกันนั้นอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศฮังการีถูกปรับลดลงจาก lower medium grade สู่ระดับ non investment grade จากการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของ Moody's Investor Service and และ Standard and Poor หลังจากรัฐสภาผ่านกฎหมายธนาคารกลางฉบับใหม่ ขอสไลด์ ที่1ครับ โอเค ซึ่งในเวลานั้นสหภาพยุโรปและธนาคารกลางยุโรปพยายามคัดค้านเพราะกฎหมายดังกล่าวเป็นการแทรกแซงความเป็นอิสระของธนาคารกลางฮังการี และเมื่อปี 2563 ประเทศอินโดนีเซียที่เพิ่งมีกฎหมายระบุให้ธนาคารกลางชี้แจงการดำเนินงานต่อรัฐสภาทุกไตรมาสทำให้มีนักวิชาการหลายแห่งแสดงความกังวลและนักเศรษฐศาสตร์จาก Citi Research ออกมาระบุว่าการที่ธนาคารกลางและรัฐบาลอินโดนีเซียมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น จะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนและเพิ่มแรงกดดันต่อค่าเงินได้ และต่อมาสำนักข่าว CNBC รายงานว่าหลังจากการที่มีการผ่านกฎหมายธนาคารกลางของอินโดนีเซียเงินรูปีก็อ่อนค่าลงซึ่งบ่งชี้ว่านักลงทุนกังวลต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลาง หรือแม้แต่ประเทศศรีลังกาที่กำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจจากการบริหารการเงินที่ผิดพลาดของรัฐบาลและดำเนินนโยบายการคลังขาดดุลส่งผลให้หนี้ต่างประเทศเพิ่มขึ้นและทุนสำรองเงินตราต่างประเทศ ลดลง ทางผู้ว่าการธนาคารของศรีลังกาที่ได้รับแต่งตั้งใหม่ได้ให้สัมภาษณ์กับ NDTV ว่าความตั้งใจของเขาคือการรักษาธนาคารกลางให้เป็นสถาบันอิสระ ที่สามารถตัดสินใจได้โดยไม่มีการแทรกแซงทางการเมืองและศรีลังกาก็จะก้าวพ้นวิกฤตได้หากธนาคารกลางมีความเป็นอิสระ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการที่ธนาคารกลางมีความใกล้ชิดกับการเมืองจะส่งผลที่ไม่ดีนักต่อความน่าเชื่อถือต่อต่างประเทศและนักลงทุนครับ ท่านประธานครับ หากเราจะพูดถึงความเป็นสากล การรายงานแนวทางและผลการดำเนินงานของธนาคารกลางต่อรัฐสภา ก็ไม่ใช่วิธีการปฏิบัติที่เป็นสากลครับ จากข้อมูลของไทยพับลิก้าระบุว่าประเทศจำนวนน้อยมากที่ธนาคารกลางมีการรายงานผล การดำเนินงานต่อรัฐสภาเช่น ธนาคารกลางฮังการีและรัสเซียกำหนดให้ชี้แจงปีละ1ครั้งขณะที่ธนาคารกลางอีกส่วนหนึ่งมีการกำหนดให้ชี้แจงต่อชั้นกรรมาธิการเช่น ธนาคารกลางสหรัฐที่ประธานจะชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนและวุฒิสภาที่เกี่ยวข้อง2ครั้งต่อปี โดยมีเพียงธนาคารกลางของอินโดนีเซียเท่านั้นที่มีการรายงานต่อรัฐสภาทุกไตรมาสครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามารายงานมันจะเกิดการแทรกแซงขึ้นได้อย่างไร ท่านประธานครับ ผู้แทนราษฎรในที่นี้เป็นตัวแทนของประชาชนมาจากหลายพื้นที่หลายประเด็น ซึ่งทุกคนต้องการผลักดันประเด็นเพื่อประชาชนของตนเอง ดังนั้นก็อาจจะมีการสะท้อนปัญหาต่างๆทางด้านการเงินที่ตนเองต้องการ ผ่านไปสู่ธนาคารกลาง จนนำไปสู่การทำให้ประชาชนอาจเข้าใจคลาดเคลื่อนในการดำเนินงานนโยบายทางด้านการเงินของธนาคารกลางที่จะต้องดูแลเสถียรภาพทางการเงินของประเทศในระยะยาว หากเรายังอยากให้ประชาชนรับรู้การรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะให้เข้ามารายงานกับกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องเช่นกรรมาธิการการเงินและช่วงเวลานั้นเราก็จะสามารถถ่ายทอดสดหรือไลฟ์ออกไปให้ประชาชนที่สนใจเข้ามารับฟังได้ครับ มาถึงตรงนี้แล้วผมอยากให้สภาแห่งนี้คำนึงถึงผลที่จะตามมาให้ถี่ถ้วนอีกสักนิด เพราะเราไม่ใช่ประเทศแรกที่กำลังจะทำเช่นนี้แต่มีตัวอย่างให้เห็นว่าหากธนาคารกลางไม่เป็นอิสระแล้ว และมีความใกล้ชิดกับการเมืองผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ซึ่งแน่นอนว่าผลลัพธ์ที่ไม่ดีนั้น สุดท้ายแล้วก็ตกที่ประเทศของเราและประชาชนของเรา ดังนั้นจึงเกิดคำถามว่า เราคุ้มที่จะเสี่ยงกันหรือไม่ และเราหาวิธีการป้องกันความเสี่ยงไว้หรือยัง สุดท้ายนี้ผมอยากให้การเสนอกฎหมายครั้งนี้ส่งสัญญาณไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นแรงกระตุ้นในการจัดทำรายงานสรุปรวบรวมแนวทางให้ประชาชนและ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าถึงและเข้าใจได้มากขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและโปร่งใสตามที่สภาผู้แทนราษฎรมีความกังวลครับขอบคุณครับ